สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ลิฟต์ค่ะ ลิฟต์มีมต่างๆนะคะ เราก็ต้องเข้าลิฟต์ไปใช่ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ อืม ชั้นแล้วก็ point ของเรา เรามี point อืม เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน มาดูตรงนี้กันทุกคนมันคืออะไร นี่ก็จะมี power นะ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ได้แค่หนึ่งร้อยนะ อันนี้ก็ใช้ point นะ แต่เราจะรู้ได้ไงว่า point เรามีเท่าไหร่ ดูตรงนี้ ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคะ เอ่อ แล้วไงต่อ โอเค แล้วเข้าลิฟต์เลยแล้วกันทุกคน อุ้ยหมาชิบะแล้วก็แมวสุดน่ารักนะคะ เอ่อ นี่คือเกมอะไรเนี่ย นี่คือ อ๋อ มันจะเป็นการสุ่มด่านใช่ไหม มา ขึ้นด้วยกันเลยเพื่อน เอ้าทำไมเพื่อน อุ้ยรางตก ทุกคนรางตก อุ้ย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 น่ากลัวเนี่ย เพื่อนออก อู้เราก็ต้องเดินอย่างนี้นะคะทุกคน มันคือทางอะไรทุกคน มันมีในชีวิตจริงมันมีด้วยเหรอ รถไฟแบบลอยฟ้านี่ มันมีไหมทุกคน ไม่รู้แหละ แต่ว่าเราก็ต้องเดินตามทางที่เขาให้มา ฮึบ โอเค ข้ามได้เลย แมปบ้าบออะไรเนี่ยคนฮึบ ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ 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 เราขี้โกงมาตรงนี้เลยแล้วกันอุ้ยอ้าวตาย เกิดไหนเนี่ย ในลิฟต์หรือว่าข้างนอก ข้างนอก โอ้ my god ทุกคน เฮ้ย ห้องอะไรอ่ะ ห้องน่าจะเป็นห้องเปล่าทุกคน อืม เข้าไป นี่คือด่านต่อไป เออ ฮะ เดี๋ยว เสียงอะไรยังเป็นตา เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปสูงสุดแล้วเหรอ ว้า อืมจะถึงอยู่แล้วเชียว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพยายามอยู่ที่ไหนสำเร็จอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหน สำเร็จอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหน ว้า ทำไมมันต้องเลี้ยวมาทางนี้อ่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นความพยายาม โอ้ยคุณ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอ้ยสุดท้ายก็ไม่ได้ เพื่อ ไปทุกคนเราไปด่านต่อไปกัน หนึ่งร้อยแปดสิบหกนี่คือโอ้หนึ่งร้อยแปดสิบหกนี่คือ point เรา ใช่ปะ หรืออยู่รอดชีวิต ต่อไปมันจะเป็นอะไร อุ้ยทุกคนมันเป็นด่านอย่างนี้เลย โอ้โหขี้โกงมาก โอ้โหเขากระโดดไปแบบ ขี้โกงมากเขากระโดดแบบขี้โกงเลย ข้างบนมีอะไรอะทุกคน เราไปดูกัน นี่ได้อยู่ได้อยู่ นี่คือ ช่วยรางวัลลาวาของเรานี่คืออันแรกของเรานะ เราว่าเราจะเก็บสะสมของทั้งหมดหก หกนะหกพอพอครบหกแล้วเราก็จบคลิปเลย นี่คือสิ่งที่หกของเรา อุ้ยเก็บได้อีกไหมเก็บได้อีกอะทุกคน ไม่นับแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอันเดิมไง กระโดดด้วย ถ้ากระโดด อ๋อถ้าอย่างนี้มันก็จะเป็น นี่คือสิ่งแรกนะ เก็บไว้เลยกระเป๋าเลย เอ้ยมันเป็นการกระโดดปะ กระโดดเท่ากันไหม ถ้าเรากระโดดแล้วก็เอาอันนี้ถืออันนี้ มันไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน เราก็เก็บไว้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมาอวดหรอก อะไรอะ ไปอยู่มุมๆเลย รู้แล้วว่ามันคือเกมอะไร ปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บ เราต้องห้ามตายนะ ห้ามตกตาย โอ้โห ขี้โกงสุดๆ เฮ้ย เขาไม่ตกอ่ะ เฮ้ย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 ช่วยรางวัลช่วยรางวัล เย้ เราเป็นผู้ชนะ โอเค เราก็ชนะแล้วเนาะ อันนี้ชนะแล้วใช่ไหม แล้วเราก็กลับไปเลยปึ๊บ โอเค กลับมาแล้ว ขอหยิบขึ้นมาอวดหน่อยละกัน โอ้โห โคตรเท่ เรามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปด พอยต์แล้ว เราจะเอาไปแลกอะไรดี ที่กระโดดละกันเนี่ย ดูดิ เห็นแมวใช้ เห็นตัวไอ้แมวตัวนี้ใช้มันรู้สึกโกงมาก ถ้าไอ้แมวตัวนี้ตายนะ โคล่า ไม่กล้ากินอ่ะ เฮ้ย เห็นไหม กินแล้วก็ตาย เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เรามีสามอย่างแล้วนะ ตอนนี้เรามีสามอย่างแล้ว รอนะ วิ ต้องมีอะไรแน่นอน ไปเลย ออโต้ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มันติดแล้วทุกคน หุย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย อย่าเบียดกันดิ เออ เดี๋ยวเราต้องรอให้มันวาร์ปกลับไปนะ เพราะว่าเรายังไม่อยากเสี่ยงตาย จะเป็นหรือจะตาย จะเป็นหรือจะตายเนี่ย รถติดอ่ะทุกคน รถมันติดอ่ะ รถ รถอันนี้มันติดอ่ะ โอเค ยังรอดตัว แต่เราไม่ได้ของอ่ะ นี่ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ย เราไปรอเลยรอเลย ถ้ามีชิปลักมันก็คงจะดีนะ ศูนย์ อุ๊ย ล้าน เอาไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไรนะทุกคน อย่าไปปล่อยไอ้เจ้าตัวนั้นมานะ อุ๊ย เฮ้ยทุกคนตาย ทำไมอ่ะ อุ๊ย เราสามารถ อุ๊ย เราไม่ เรานี่มันเร็วจริงๆ เตะของทิ้งหมดเลย สิ่งที่เขาได้คืออะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน สิ่งที่ได้คืออะไร ตอนนี้เรามีอยู่สามอย่างนะ เราไม่กล้ากินอ่ะ อันนี้มันน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนตกใจ เนี่ยนี่ หุยอีกแล้วเหรอ โอ้ยไม่ได้อ่ะ ทำไมมันช้าแบบนี้ทุกคน เอ้า เออ สามารถทำอย่างนี้ได้ อย่างนี้ดีกว่า โอ้ ไปสีที่เราชอบ สีที่เราชอบ วิว ลงตรงนี้ โอ้โห ใช้อีกแล้ว ข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ ทุกคนเราลงไปดูกันดีกว่า โอ๊ย ไม่ถึงอ่ะ ทุกคนตายเลยเหรอ โอ้ตายเลย เอาไปเลยนะคะ ไปหาซื้ออะไรดีกว่า ซื้ออะไรดี อันไหนที่คิดว่ามันจะถูกแล้วมันมีประโยชน์ ไม่มีอันไหนมีประโยชน์เลย หนึ่ง โอเค เอาโคคาโคลาไปกินดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคน